สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูรถใหม่ของน้องเต้ยนะจ๊ะนี่เขาเลิกแต่งแล้วไททันอ่ะขายทิ้งไปแล้ว สวัสดีครับอยู่กับอ้วนจูนเนอร์นะฮะวันนี้จะพามาดูรถใหม่ของน้องเต้ยนะจ๊ะนี่เขาเลิกแต่งแล้วไททันอ่ะขายทิ้งไปแล้ว ทำไมถึงซื้อรถคันใหม่ครับบอกเหตุผลหน่อย
อยากมีรถใช้งานแบบแอบซิ่งเบาๆ
นี่ ทำไมแล้วไททันมันใช้งานไม่ได้เดี๋ยวเผื่อคนดูแบบจะแบบประมาณว่าเฮ้ยเอาแล้ว
เบื่อด่านเนี่ย
เผื่อด่านเอาทำไมคุณรถคุณผิดกฎหมายขนาดนั้นเลยเหรอ
ประตูมาขนาดนั้น
ประตูคาร์บอนเป็นอะไรผิดกฎหมายอ่ะประตูคาร์บอนอ่ะ
เฮ้ย ใช่
มันผิดตรงไหน
ไม่ได้จดแจ้งลงเล่ม
อ๋อตำรวจจับได้เลยนะรถเต้ยนะฮะ หยอกหยอกก็คือถ้าจดลงเล่มก็ปกติแล้วแต่ว่า
แต่ท่อมันดังโหนดเตี้ยมันก็โดนหมดแหละวัยรุ่นปกติ
ท่อมันดัง โหนดเตี้ย ขับยาก
เอาไว้แรงกันนั้น
คือถ้าถามว่าไปจดอะไรได้ไหมก็ได้แต่ว่ายังไม่ได้ไปแค่นี้
ใช่
ไม่ใช่หรอกเต้ยมันทำสีใหม่ด้วยก็เลยยังไม่รู้ว่าจะจดเป็นสีอะไร เพราะว่า จะเป็นดำเป็นแดงจะเป็นเทาอะไรของมันไม่รู้เปลี่ยนไปเรื่อยมันอะ ตอนนี้มันก็เลยซื้อรถใหม่ คราวนี้เป็นรถอะไรเดี๋ยวพาไปดูนะจ๊ะ เอ้ยเดี๋ยวถามไอ้นี่ดีกว่าถามท็อปดีกว่าท็อปมานี่ดิรุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรเนี่ย อันนี้ตัวจริงครับไอ้นี่เคยซื้อมาก่อน รถที่เต้ยซื้อใหม่เขาเรียกว่ารุ่นอะไรฮะ
ไหนนี่เหรอ96ถึง98
โอ้โหมึงต้องเล่นมุกหน่อยดิแบบ
ทำไมอ่ะ
ตาโตไงสัตว์โอ้โหไม่เป็นเลยเนี่ยถ้าไอ้บังอยู่บังไม่ต้องทำท่านะบังมันตาโตอยู่แล้วอะว่าไงพี่ ตาโตพี่
เขาดูดจนจะถลนออกมา
หยอกหยอก นี่ฮะ เฮ้ยปิดฝาโบงดิเต้ยเดี๋ยวให้คนดูภายนอกก่อนปิดลงมาก่อนนี่ ฟ้าบเย็ดเค เย็ดเค ไอ้นี่ที่ซื้อคันนี้นี่เหตุผลอะไรเหตุผลอะไร ที่ตั้งใจซื้อคันนี้เลยมันตาโตมันมีเยอะมากเลยทำไมถึงซื้อคันนี้
ฮะ มันจับมันสรุป
มันจับนี
สมัยก่อ่นมันจะสรุป
ไหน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 โชว์สรุปหน่อยดิ เอาหัวโผล่ออกมาดูหน่อยดิ ไอ้เหี้ยมึงซื้อแล้วมึงต้องใช้เต้ย มึงซื้อแล้วมึงต้องใช้
รถมันเตี้ย
นี่มันมีนี่เดี๋ยวให้เต้ยใช้ดูเวลาใช้ทำไงเวลาขับรถอ่ะแล้วมึงต้องทำท่าขับด้วยดิมันดูแบบ ดู เวลาเขาใช้สรุปเขาจะทำอะไรเนี่ยไหนขับรถอยู่ เขาขับรถอยู่เนี่ยมองไม่เห็นก็ เฮ้ยไอ้เต้ยทำท่านี้เดี๋ยวถ่ายรูปให้เท่ว่ะ นี่ จะตัวด้วย
หาแล้วมาลองเครื่องสูงนี้ดิ
เอ้ยเต้ยมึงเอาหลังไปพิงแป๊บเดียว
ขยันหน่อยขยันหน่อย
หัน ต้องถ่ายมุมสูง ถ่ายฮะ
มองคงมองทางไม่เห็นเลย
นี่นะท่านผู้ชม
ความมืดไง
เนี่ยประโยชน์ของซันรูฟมันก็จะมองง่ายประมาณนี้นะฮะ โอเค หลักๆเลยที่โดนคันนี้มาก็เพราะซันรูฟเนี่ยฮะ คันนี้พรมแดงด้วยนะฮะ เนี่ยฮะผู้หญิงเป็นเมนไม่ต้องกลัวเลยนะขึ้นรถเต้ยได้นะฮะ นี่พรมแดงฮะ
ไปเดินนี่ต่างประเทศ
นี่เบาะเขาเรียกอะไรเนี่ยเบาะเขาเรียกเบาะอะไรเบาะนอกป่ะ
ใช่
เบาะนอกนะฮะ
ภายในตัวนอก
เปิดไฟโชว์หน่อยดิเนี่ยโอ้โหไฟมีปะเนี่ยรถมึงอะเปิดไฟดิโอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ย
ท่านผู้ชม
ยังไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวซื้อใส่ก่อน
ท่านผู้ชมดู
อย่านะอย่านะ
ไหนตัวนอกนี้ไหน present หน่อยดิตัวนอกอะไร
บอกไงภายในตัวนอก
ท็อปบอกดิ
สวยปะล่ะ
อย่าดึงอย่าดึงเดี๋ยวหัก
รถลุงเต้ยรถลุงเต้ยถอดรองเท้าก่อน
จะขึ้นเลยล่ะ
บอกอาตังบอกอาตังบอกอาตังก่อนถอดรองเท้าให้หนูหน่อย นี่ฮะเขาเรียกภายในตัวนอกนะฮะ ตกลงภายในหรือภายนอกเนี่ย
ภายในตัวนอกแล้วภายนอกเลยครับตัวใน
ตัวใน นี่ฮะพรมแดง
กินไหม กินสตรอเบอรี่ไหม
โหเต้ยเสียงมันเข้ามาข้างในเพราะไอ้นี่ป่ะ
ใช่ใช่มันเป็นเบาะไอ้นี่ไงมันเป็นชุดภายในของแวน
เฮ้ยเบาะ มันพับได้เหรอ
ไม่ใช่แวนเด็ดหรอใช่ดิ
เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ
ตัวนอกไง
นี่ ซื้อมาวันแรกก็เสียตังค์เลยฮะวิทยุพัง
อยู่ดีฟังอยู่แล้ว
มันพังมาอยู่แล้ว เต้ยก็เลยจัดชุดใหม่เลยนี่ไพโอเนีย อะไรนะ
โดนหิ้วหนี
นี่วิทยุใหม่ไหนเต้ยดูลำโพงเดิมของเราดิ กดดูลำโพงดิ ว่าของลำโพงเดิมมันเป็นยังไง
แกะไม่เป็นด้วย
ด้านนี้ป่ะด้านข้าง โอ้โหสมควรแล้วที่เปลี่ยนใหม่อ่ะ
เดี๋ยวหล่น
แต่รถมันอยู่ตรงนี้ นี่ทุเรศจัดเลยว่ะ
ใช่ เดิมไง
นี่ของเดิม เฮ้ยของเดิมก็ไพโอเนียร์เนี่ยเต้ยตรงรุ่นนั้นเนี่ยเราเนี่ย เป็นไงแทนคุณรถลุงเต้ยเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างถอดรองเท้าก่อน
ขึ้นอย่างเดียว
ถอดรองเท้าก่อนเดี๋ยวรถเขาเปื้อน เขาถอดรองเท้าให้น้องหน่อยเดี๋ยวรถเปื้อน
เดี๋ยวลงมาแล้วมีรองเท้าอีก
เดินแป๊บเดียวก็ลงแล้วอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อะไรอะเต้ยเปิดฝาท้ายตรงนี้เหรอ
ไหนไม่บางอย่างมันใช้ไม่ได้ไงมันเป็นรถ
โคตรเฟี้ยว
เลย
รถในผสมนอก
ไม่มันเป็นที่จริงอ่ะชุดภายในตัวนอกของรถคล้ายๆเหมือนแวน
อ้าวอ้าวอ้าว กุญแจใช้ได้ป่ะตัวล็อกอะไรพวกเนี้ย
มันน่าจะมีปัญหาอยู่ให้ไปเช็ค
มีอะไรใช้ได้บ้างเนี่ย โอเคภายในก็จะประมาณนี้
เนี่ย
โอเคโอเค
ก็เป็น
อ่ะ
ที่เป็น
พาดูความแรงหน่อยเต้ยพาดูความแรงหน่อย
แรงเหรอ
ตัวควบคุมความแรงอ่ะตัวขับเคลื่อนอ่ะเครื่องอ่ะเครื่องอ่ะโอ้โห
อ๋อ มึนอยู่
หลังหลัง
โอ้
ยังหลังแต่ พอสตางค์ลั่น
นี่ อย่าแค่ ปกตินะฮะตัวนี้มันจะเป็น เนี่ยเครื่องมันอันนี้เขาเรียก direct coil ปกติจะมีจานจ่ายอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้เป็น direct coil แต่ว่าปกติมันจะต้องเป็น D17 นะฮะ แต่ว่าอันนี้ของเต้ยเป็น D15 เฉยเลย ก็ตอนถามพวกมาเพราะว่าเป็นเครื่องเรือไม่รู้จริงหรือเปล่า ผมก็ไม่มีข้อมูลตรงนี้ มีแต่งมาบ้างแล้วเนี่ยฮะราง AEM นี่ regulate
เดี๋ยวถ่าย
หัวฉีดมีแล้วด้วย ลิ้น 70 เลยเหรอ
เขาบอกว่าจะ70
นี่กองทอร์นาโดปะเนี่ย ใช่ป่าวะไม่ใช่มั้ง
ยังไม่ได้ยึดด้วย
อ้าวเต้ยทำไมปล่อยอย่างเงี้ย
ไม่รู้ยังไม่ได้ยึด
เดี๋ยว
สวยจังเลยอ่ะสวยจังเลยอ่ะ สวยจังเลย
ทำอะไรอ่ะ
สวยจะใครจะกระโดด
ทำอะไรอ่ะ นี่มีล้อมาให้ด้วยล้ออะไรเนี่ย PE 37ขอบ15ยางอะไรเนี่ยเต้ย บิตรอนบิตรอน
ยางวัยรุ่น
เงียบดิอย่างเงี้ยเงียบเลย เงียบปะวะ เฮ้ยลายนี้ก็พอได้อยู่นะ แต่งงว่ารถเทาขอบตรงนี้มันต้องสีนี้เหรอวะ
อาจจะเป็นอาจจะเขาทำอะไรแบบนี้
ตัวนอกตัวนอกตัวนอกคิ้วตัวนอกคิ้วตัวนอก
ใช่ใช่
เหมือนกูอะ
เพราะปกติก็เป็นไม่ขาวก็ดำเลย
สติกเกอร์แดงเหมือนรถผมอะเมื่อก่อนสติกเกอร์แดง มีอะไรอีกไหมเนี่ยมีอะไรโชว์อีกไหมเนี่ยมีแท่นเครื่อง มีอะไรอีกอะไม่มีแล้ว
มีท่อด้วย
ตัวถ้าเกิด
น้ำคุณบอกมีท่อด้วย
ให้เขาโอนให้เลยก็เลยยังไม่กล้าโอนเอง ให้เขาจัดการให้หมดเลย
ไหนเปิดเครื่องเสียงโชว์หน่อยดิหลัง
ตัวไม่เป็นพี่เต้ย
โทรศัพท์
ได้เปิดติดต่อบลูทูธเองเลยจะได้ไม่ต้องต่ออีกเขาหลัง
โทรศัพท์
เปลี่ยนวิทยุใหม่แล้วนะฮะนี่ ไพโอเนียตรงรุ่น มันต้องไพโอเนียดิมันจีนดงจีนแดงมันไม่ได้แล้ว
โอ้ยเหี้ย จะร้อง
เต้ยเล่นเมื่อเช้าฮะเรียบร้อยเลยเนี่ย ไม่รู้ขับอีท่าไหนแม่ง บ้าบอคอแตก นี่ มาแล้วเต้ยบลูทูธ
นี่ไง
เอาเท้าขึ้นไป
คือไม่ได้มันห้องเครื่องมันเล็กร้อน ระวังหนีบมือหนูอ่ะ ไม่ได้
เหยียดเลยมาแล้วเว้ย
มีตาบอกไหมเนี่ย
ขี่ไปหาแม่แล้ว
ไม่มีรถเดิมโอ้โห
ฟังดิว่าเสียงดีป่ะ
สนุก
เฟี้ยวอ่ะ โอเค ใส่ได้แต่เพื่อ
ขึ้นลงยากนิดนึง
อะไรอีกอะ แอนคุณอย่า
เดี๋ยวหนูร่วง
เต้ยไม่ได้เปิดกุญแจนะวิทยุติดด้วยเหรอ
ออนไปทีนึง
อ๋อ
มันแกบ น้องลง
โอเคนะก็
แต่มันหนีบมือหนู
รถเต้ยก็จะประมาณนี้ ก็ตั้งแต่ได้มาเต้ยก็ทำเครื่องเสียงไปแล้วก็ สั่งโช้คไปแล้ว เดี๋ยวค่อยพาไปเปลี่ยนโช้คกันแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เต้ยเขาจะใส่กล่องก่อน จะใส่กล่องอะไรเดี๋ยวไปดูกัน ใส่กล่องเรียบร้อยแล้วนี่ ต่างไวริงครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วกล่องเทคโฟ ไวริ่งสดๆร้อนๆสายไฟเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ไดโน่มาดูกันว่ารถเดิมๆเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ย แม่งมีกี่ม้าวะเครื่อง D15 เนี่ยแต่ว่าเป็น Direct Coil เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวจูนกันโหมด1โหมด2ดูว่า จะดีขึ้นแรงขึ้นหรือเปล่าหรือจะวิ่งไม่ได้เลย หวังไว้กี่ตัวเต้ย
ไม่รู้เลยรถเก๋ง
นี่กระบะเรามีไม่ต่ำกว่า300ตัวแล้วรถมึงอ่ะนี่รถเก๋งเอาสัก80ตัวพอ โอเคฮะเจอกันที่ไดโน่
ฝนปัดน้ำฝนพี่เต้ย บอก ให้ปัดน้ำฝน ไอ้เหี้ยโอ้ยปัดน้ำฝน พี่เต้ยปัดน้ำฝน
อย่าปัดไอ้เหี้ยอะไรให้มันลงไปดิ
ลงไป ไล่มันลงไป
มันอยู่นู่น
มันจะเลื้อยเข้าขาพี่หัว
ออกไปดิ
เฮ้ยนู่นออกไป พี่เต้ยพี่เต้ย
งูเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้จางดูนี่มันงูอะไรไอ้ท้องูอะไรวะ
เฮ้ย
ไม่รู้งูอะไรไม่รู้
บีบแต่บีบแต่เดี๋ยว
บีเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยกูลงไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเย็น
งูเหลือม
ไม่ใช่
เข้าเกียร์ว่างเข้าเกียร์ว่าง
เข้าอยู่
ใจเย็น
เหลือม
ใจเย็นใจเย็น
เฮียเห็นตั้งแต่ตรงเนี้ยอะไรอะไม่รู้
มันมาจากไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้สัตว์อยู่บนหัวด้วยปะเนี่ย พี่ไปจอดในป่าตรงไหนมา
มันหล่นจากต้นไม้เลยแหละ
ต้นไม้ไหนวะ
ข้างบนข้าง
เฮ้ยงูเหลือม
เฮ้ยแล้วมาทำไมตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวไหนให้มันลงไป
ไม่ลงหรอกมันไม่ลง
เฮ้ย
สรุปแล้ว
ไอ้สัตว์สัตว์รู้ไม่รู้เนี่ย
มันขึ้นสรุปมันไปไหนแล้วมันจะเข้าข้างในหรือเปล่า
เดี๋ยวข้างบนแล้วเขาจอดออก
เหี้ยแล้ว
กูจอดออกแน่นอน
ตอนมันขึ้นสรุปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ยัง
เฮ้ยโอ้ my god
ขนลุกที่หายเลยเหี้ย
ยังไม่สัตว์ผมเห็นคนแรกผมเห็นคนแรก
แม่งเฮ้ย
หัวมันไปไหนอยู่หมดแล้ว
ไหนอ่ะ
อยู่ตรงนี้
เฮ้ยพี่เต้ย
ไปถ่ายดูท้ายรถนะ
พี่เต้ย
โยมขึ้นมาสรุปแล้ว
พี่เต้ย พี่เต้ย
คุยแล้ววะเนี่ย
จอดออกพี่เต้ยเบิ้ลเลยเบิ้ลเลย มันไปไหนแล้ววะ
นี่
จะเบรกแรงๆนะ
เอา
เออจอดออกเลย
เอา
หมานี่ลงล่างมาแล้วพี่เต้ย
เบรกเบรกเอาเบรกมันก็กระเด็นนี่
ไปยังอ่ะ
ยัง
ยังไม่ยังไม่
เบรกพี่เต้ยคิดไปแล้วเบรกแรงๆเดี๋ยวมันก็ร่วง ร่วงแล้ว
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
แน่ใจเหรอ
ไม่เห็นนะไม่เห็นมันร่วงอ่ะ ไม่เห็นมันร่วงอ่ะ
กูเห็นกูเห็นอุ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ยกูทำรถอยู่ตั้งนานเลยเอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้